EATER THE JOURNEY ตะลุยคู่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งชิมติ่มซำปั้นสดวัตถุดิบอย่างดีในราคาเริ่มต้นเข่งละแค่ ยี่สิบ ที่หลงเราติ่มซำ
ไข่แดงหรือไข่เค็มเนี่ยเราจะให้ทิ้งครึ่งลูกเลย
โอ้โห
ใช่เพราะว่าเป็นคนชอบทาน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ EATER The Journey ของเราเดินทางมาถึง อี พี ที่ เจ็ดสิบ กันแล้วนะฮะแต่ว่าสองเนี่ยพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเจอกับร้านอร่อยอร่อยเนี่ยคนเดียวเนี่ยมันเหงาเหลือเกินวันนี้ครับเรามีความน่ารักสดใสนะเรามีพิธีกรรับเชิญมาพบกับคุณผู้ชมด้วยต้อนรับน้องนับทอง
สวัสดีค่ะ นับทองบิ๊กซีซูเปอร์เกิร์ลค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ น้องนับทองครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่แถวพุทธมณฑลสายหนึ่งพี่สองรู้มาว่าหนูนี่มีร้านเด็ดแนะนำพี่สองแนะนำคุณผู้ชมใช่ไหม
แน่นอนค่ะพี่สองวันนี้นะคะนับหามาแล้วรีวิวแบบเด็ดมากเพราะว่าร้านที่เราจะไปกินกันคือร้านหลงเราติ่มซำค่ะ
อืม โอ้โห
ใช่ เพราะว่านับเป็นคนชอบกินติ่มซำมาก อยู่ที่หน้าโครงการเดอะแกรนด์มอลล์เลยค่ะพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะ
เอางี้เดี๋ยวพี่สองเนี่ยจะไปคุยกับเจ้าของร้านแล้วหนูเนี่ยรอทานเลย
ค่ะ โอ้โห งานนี้สบายมาก
ไปงั้นเราไปกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ
มา
หลงเราติ่มซำหนึ่งในร้านติ่มซำที่ไม่ว่าใครได้มาลองต่างก็ต้องหลงรักเพราะติ่มซำที่นี่เขาปั้นสดกันแบบเข่งต่อเข่งเลยครับแน่นอนว่าเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพแต่กลับเริ่มต้นด้วยราคาเข่งละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ร้านใหม่เพราะเพิ่งย้ายมาอยู่ที่ใหม่แต่หลงเราติ่มซำเป็นที่นิยมมากว่า ห้า ปีแล้วครับโดยเจ้าของร้านอย่างคุณกรีนคุณครูสอนวิชาเคมีผู้รักการทดลองและคุณโจ้ผู้เคยทำงานในวงการธุรกิจอาหารมาก่อนสูตรเมนูต่างๆก็เกิดจากการที่ทั้งสองคนได้ลองผิดลองถูกพัฒนามาด้วยตัวเองทั้งหมดใส่ใจในทุกเมนูทุกองค์ประกอบ บางเมนูใช้เวลาเกินกว่าครึ่งปีด้วยซ้ำขนาดที่ว่าน้ำราดติ่มซำที่เห็นเนี่ยไม่ใช่แค่น้ำที่ออกมาจากการนึ่งติ่มซำแต่ทำเป็นซุปพะโล้น้ำแดงที่มีรสชาติอ่อนๆทว่าแตกต่างและไม่เหมือนใครเอาตามตรงว่าเมนูเยอะจนเลือกไม่ถูกเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณกรีนจะเป็นคนแนะนำให้ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้สองอยู่ที่หลงเราติ่มซำสาขาพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับเจ้าของร้านรอต้อนรับอยู่แล้วด้วยนะครับคุณกรีนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสอง
โอ้ยไม่เจอคุณครูตั้งนานนะเนี่ยสบายดีนะคุณครู
สบายดีครับ
คุณผู้ชมครับอย่ารอช้าเราไปที่เมนูแรกกันก่อนเลยนะเมนูนี้ลูกค้าชอบกันมากๆ
จริงๆก็คือเป็นเมนูง่ายๆเลยครับหมูหน้าไข่แดงหรือหมูหน้าไข่เค็มนั่นเองเราอ่ะชอบกินเนื้อที่เป็นแบบหมูเด้งหมูเด้งกันนะครับซึ่งอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยชอบหมูแบบบะช่อให้แห้งเราเอามารวมกันดีกว่าแต่ว่าที่เด็ดๆอีกอย่างก็คือไข่แดงหรือไข่เค็มเนี่ยเราจะให้ทิ้งครึ่งลูกเลย
โอ้โห
ใช่เพราะว่าเป็นคนชอบทานเมนูต่อไปที่แนะนำนะครับก็คือขนมจีบกุ้งล้วนก็คือเราจะมีทั้งกุ้งเด้งด้วยแล้วก็จะเป็นกุ้งสดด้วยครับก็จะมีแต่กุ้งอย่างเดียวจะไม่มีเนื้อสัตว์อื่นเลยครับใช่แล้วก็
อืม
top หน้าด้วยไข่ปลาโทบิโกะอันนี้ก็คือจะกัดทีแล้วแบบกรุบเลยมีความแบบเออแตกในปากแรงมากขนมจีบอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือจะเป็นตัวขนมจีบปูอย่างที่ร้านเนี่ยเราใส่ไปแล้ว
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปในเนื้อหมูเลยแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ามันน้อยไปอยู่ดีเราก็เลยว่างั้นเราเอาปูก้อนแปะลงไปบนขนมจีบไปเลยละกันน้ำส่วนใหญ่ที่น้ำที่ออกมาจากติ่มซำอาจจะเป็นน้ำที่นึ่งออกมาหรือเขาอาจจะเป็นน้ำซุปที่เป็นใสๆเนาะแต่ว่าของทางร้านเนี่ยจะเป็นน้ำเฉพาะของเราเองเลยก็คือเป็น
อืม ครับ โอ้
เป็นติ่มซำน้ำแดงก็คือเราทำน้ำแดงมาเฉพาะไว้ราดติ่มซำ เมนูต่อไปนี่จะเป็นเมนูนึ่งมะนาวครับเราใช้หอยเชลล์ที่เป็นเกรดซาซิมิตัวหอยเชลล์เนี่ยเป็นเมนูหนึ่งที่ลูกค้าชอบสั่งแล้วก็ชอบทานมากก็เลยเป็นหนึ่งในเมนูแนะนำของทางร้าน
มาอีกหนึ่งเมนูที่สองได้ข้อมูลมาว่าขายดีมากๆนั่นก็คือ
ใช่ครับ เผือกทอดครีมไข่เค็มครับแต่ก่อนนะครับผมก็ไม่มีในร้านแล้วลูกค้าเนี่ยอยากทานเผือกทอดก็เลยบอกว่างั้นเราทำไส้ที่ไม่เหมือนคนอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยครับเราเลือกที่จะขายสองไส้ก็คือไส้หมูแดงกับไส้ครีมไข่เค็มเผือกเราก็คือเป็นแบบเป็นมังสวิรัติได้เลยแต่ว่าต้องเป็นมังสวิรัติที่ทานไข่นะครับเพราะมีไส้ไข่แดงอยู่แต่ไส้ครีมไข่เค็มเนี่ยส่วนใหญ่คนจะถูกปากมากกว่าเนาะแบบทั้งเด็กเออคนแก่วัยรุ่นอะไรเงี้ยทานง่ายครับจริงๆที่ร้านมีเมนูข้าวหลายเมนูนะครับแต่ว่าตัวที่เป็น
ครับ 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 อืม ครับ อืม ครับ
signature ของทางร้านเนี่ยเราร้านก็คิดสูตรเองเนี่ยก็คือตัวข้าวซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งเป็นเรื่อง pain point ของเราเหมือนกันว่าเวลาเราไปเจอพวกข้าวหมูอบมันบางทีเขาจะบอกหมูอบน้ำผึ้งแต่เวลาเรากินเราไม่รู้สึกเลยว่ามีน้ำผึ้งเราก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเครื่องปรุงทั้งหมดอ่ะ
ฮะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะน้ำผึ้งงั้นเราใช้วิธีการตุ๋นแล้วก็เคี่ยวน้ำผึ้งกับหมูอะฮะให้โปรตีนกับตัวน้ำผึ้งซึ่งเป็นน้ำตาลเนี่ยทำไปยากันแล้วก็หมูเนี่ยเราใช้เป็นตัวซี่โครงอ่อนผสมกับซี่โครงแข็งเวลากินเนี่ยจะเหมือนเป็นเป็นเอ็นขาหมูเลยประมาณนั้น
โอ้แบบนั้น
ครับ
จากคุณครูสอนเคมีนะฮะตรงนี้เรียกว่ามาทำร้านอาหารมาเปิดร้านติ่มซำการตอบรับของลูกค้าดีมากๆจริงๆนะครับผมสองถามถึงความภูมิใจนะครับคุณกรีนครับ
ครับ จากตอนวันแรกครับที่คิดที่เปิดมาแล้วรู้สึกว่าเออมันจะขายได้ไหมมันจะมีลูกค้ามาทานหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมันก็ตอนนั้นก็แอบหวั่นแต่ว่าพอทานไปปุ๊บมีลูกค้ามาชมแบบเรารู้สึกว่าเออปกติการที่ลูกค้าเดินมาชมเราหน้าเคาน์เตอร์ครับว่าแบบว่าเอออาหารมันอร่อยเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องง่ายๆที่อยู่ๆลูกค้าก็เดินมาชมค่อนข้างภูมิใจมากดีใจมากที่แบบว่ามีลูกค้าชอบอาหารที่เราทำ
อืม ครับ
ร้านหลงเราติ่มซำนะครับเปิดทุกวันนะครับจะหยุดถ้าถ้าเป็นสาขาสายหนึ่งจะหยุดเออวันจันทร์ครับร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครับยังไงขอฝากเบอร์ร้านไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง เก้า สาม สาม ครับแล้วก็จะมีเออเพจ Facebook นะครับ search หาคำว่าหลงเราติ่มซำได้เลยครับแล้วก็ทาง Delivery นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบชั้นนำทั้งหลายครับสีแอปสีม่วงแอปสีส้มแอปสีเขียวมีหมดเลยครับ
วันนี้ขอบคุณคุณกรีนมากครับที่ให้เกียรติกับรายการ EATER The Journey มานั่งพูดคุยกันแล้วก็ทุกเมนูที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวสองจะสั่งมาทานให้หมดเลยนะ
ครับ ได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับคุณกรีนครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แค่ได้ยินว่าเป็นติ่มซำปั้นสดก็ยอมยกใจให้หมดละครับ รวมถึงอีกทุกๆเมนูที่เขาตั้งใจทำ ตอนนี้ทำเสร็จวางอยู่เต็มโต๊ะแล้ว โชคดี วันนี้เนี่ยคุณสองมีคนมาช่วยทาน ไปชมและชิมพร้อมกันครับ
โอ้โหครบทุกเมนูจริงๆครับผมน้องนับทองฮะหลงเราติ่มซำมาเริ่มที่เมนูแรกกันก่อนเลยนี่ไข่แดงหน้าหมูครับอ่าเดี๋ยวตักให้น้องก่อนนะฮะนี
ได้ขอบคุณค่ะพี่สอง
่ เออเดี๋ยวไปส่งราดน้ำให้นี่นิดนึงเปิบ
นี่ signature เขาเลยน้ำนี้
เออ signature เขาใช่นะ อื้อหือ
อืมถือว่ามาถึงแล้วสดน้ำแบบนี้
คุณผู้ชมครับผมจะบอกว่าความเป็นไข่แดงของเขาเนี่ยโอ้โหมันมีความมันมากเพราะว่าปริมาณของทางร้านน่ะคุณกรีนเขาให้มาเรียกว่าครึ่งซี่เลยนะ
ความรู้สึกแรกค่ะมันคือความเค็มนัวเนาะ
ฮะ
บวกกับพอเราโดนตัวหมูเนี่ย
ฮะ
มันละมุนลิ้น
ไปเมนูต่อไปฮะขนมจีบกุ้งล้วนฮะข้างบนนั่นคือไม่ใช่ไข่กุ้งนะ
เป็นไข่ปลาทูบิโกะหรือว่าที่คนไทยรู้จักกันว่าไข่ปลาบิน
อืม ความโดดเด่นของเขาคือการปั้นสดแล้วเจ้าไข่ปลาบินเนี่ยมันเหมือนอารมณ์เราทานซูชิที่ปั้นสด
มันรู้ได้เลยว่ามัน fresh มากเพราะว่าคือเขาปั้นสดเป็นแบบออเดอร์ต่อออเดอร์เลยที่เนี่ยเขาจะมีทั้งสองน้ำจิ้มให้เลือกกันเลย
ๆฮะ ค่ะ
ใครชอบเปรี้ยวก็คือจะมีตัวจิ๊กโฉ่วค่ะหรือว่าถ้าใครชอบหวานเขามีอันนี้เลยพิเศษมากเป็นน้ำจิ้มเมืองตรัง
ครับ ทานกับเมนูอะไรดี
ปูไหมคะขนมจีบปู
นี่คุณผู้ชมมาเดี๋ยวไปสองขออนุญาตก่อนเลยนะ เนื้อปูเนี่ย top ขึ้นมามีความนุ่มนะครับผมมีความสดของปูนะฮะความเปรี้ยวของชิคโชเนี่ยนะครับมันจะมีความละมุนกว่าปกติ
แต่สำหรับที่นี่เนี่ยคือบอกได้เลยว่าเข้มข้น
อืม เอาไปเมนูต่อไปกันหอยเชลล์นึ่งมะนาว
นึ่งมะนาวที่สำคัญคือตัวหอยเชลล์เนี่ยจะใหญ่เท่าหมูสับแล้วนะคะทุกคน
texture เนี่ยจะมีความนุ่มนะครับส่วนตัวหมูสับที่ก้อนใหญ่มาก
แล้วยิ่งตัวหอยเชลล์ที่เป็นตัวซีฟู้ดอยู่แล้วใช่ไหมคะมันโดนความเปรี้ยวของน้ำตัวนี้ไปที่เป็นน้ำยำเข้ากันมาก
น้ำยำเนาะ อืมมาอีกหนึ่งเมนูน้องน้ำทองอะไรดีเอ่ย
เผือกทอดครีมไข่เค็มที่สอง
เห็นตาเป็นประกายอยู่เหมือนกัน
เห็นตาเป็นประกาย
แต่ว่าชอบทานเมนูนี้
ใช่หนูชอบอะไรที่มีความกรอบกรอบนอกแล้วมาดูกันว่าข้างในเขานุ่มจริงไหม
อืม ครับ จัดไปเลยจัดไปเลย
จัดเลย
อือหือ
ดีมาก
ดีมากนะ
รสชาติคือนัวมากทุกคนด้วยความที่มันเป็นครีมใช่ไหมคะมันก็จะมีความนัวของความ creamy แล้วผสมไปกับความแบบกรอบๆข้างนอกอ่ะมันเป็น texture ที่แบบลงตัวมากพี่สอง
มาอีกหนึ่งเมนูครับกับเมนูข้าวซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งครับคุณผู้ชมเดี๋ยวสองขออนุญาตชิมน้ำเขาก่อนนะ กลิ่นของน้ำผึ้งชัดมากฮะตัวซี่โครงเนี่ยเขานำไปตุ๋นนะครับแล้วก็เรียกว่าตัวกระดูกอ่อนเป็นเจลาตินไปแล้ว เราทานเปล่าๆไม่ได้นะเพราะว่าทางร้านเนี่ยเข้มข้นมากจริงๆสองสัมผัสนั้นจะมีรสชาติเค็มนำมาก่อนแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับพอทานเข้าไปเนี่ยรสชาติหวานหอมของน้ำผึ้งเนี่ยตามมาอย่างโดดเด่นมากคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เรียกว่าของโปรดคือติ่มซำสองกล้าพูดเลยว่าหายากจริงๆในประเทศไทยนะครับ Eater The Journey หาให้คุณแล้วครับกับที่นี่หลงเราติ่มซำน้องน้ำทองพาพี่สองมาร้านนี้แล้วใช่ไหม
ค่ะพี่สอง
ยังไม่อิ่มหรอกเชื่อได้
ยังไม่อิ่มยังได้อีกเยอะเลย
เดี๋ยวพี่สองเนี่ยพาไปอีกร้านหนึ่งดีกว่าพาคุณผู้ชมไปด้วยจะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวติดตามกันครับ
หลงเราติ่มซำสาขาพุทธมณฑลสายหนึ่งตั้งอยู่หน้าโครงการเดอะแกรนด์มอลล์พุทธมณฑลสายหนึ่งติดถนนใหญ่เลยครับเปิดวันอังคารถึงอาทิตย์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มหยุดเฉพาะวันจันทร์อีกหนึ่งสาขาจะตั้งอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยติ่มซำปั้นสดที่ราคาเริ่มต้นเข่งละแค่ยี่สิบบาทแถมยังอร่อยขนาดนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับ ดอกบัวคู่ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป อร่อยกลมกล่อม เนื้อเยอะเต็มคำ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube สี่หนึ่งหนึ่ง Play ครับ